หนึ่งเคล็ดลับนะครับ เล่นเปียโนโคตรเพราะเลยนะ แม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ก็ตามนะครับ สิ่งนั้นก็คือเรื่องของ dynamic นั่นเอง dynamic คืออะไร dynamic คือความหนักเบานะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่เล่นเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพแบบปกติดูก่อน มือซ้ายไม่ต้องเล่น เล่นเฉพาะมือขวา แบบปกติเลย อันนี้คือแบบปกตินะครับ ก็ฟังแบบว่า ก็ฟังได้เฉยๆเนาะ อ่ะ โอเคพอ ทีนี้ลองมาเล่นแบบ dynamic ดูนะครับ เล่นแบบมี dynamic มันจะมีความหนักเบาพริ้วไหว จากของเดิม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ dynamic เดี๋ยวให้คุณแม่ลองทำดู อ่ะ ลองดูนะ ให้เล่นให้เบาลง มีหนัก มีเบา ตาม feel ไปเลย ดังขึ้นนิดนึง อ่า เห็นไหมดีเลยใช่ไหม เบาลง อ่า เห็นไหมครับ สิ่งนี้แหละคือความเป็นดนตรีเนาะ มีหนัก มีเบา นะครับ สังเกตไหมแค่แบบเล่นเฉพาะมือขวาเองก็เพราะขนาดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เทคนิคนี้แหละที่เป็นตัวบอกเลยว่าใครเล่นเปียโนเพราะหรือไม่เพราะ แล้วก็มือใหม่สามารถทำได้ด้วยนะครับ